ไม่มี
มีบนไม้ตรงนี้มีไหม
ไม่มี ไม่มี
แค่นี้ก็ไม่มี ไม่เจอ
อืม
ใครวะ น้องวินใครวะไปดูดิ
พี่พี่เหมือนตัวป่าเลย
ไหน อ้าว
เฮ้ยมึงทำอะไร
เดี๋ยวให้มามุขะ
哈哈哈哈哈哈！ ยายจะคือแหละ
มันบอกว่ามันเรารู้มันรู้แล้วเราหาอะไรอ่ะ
คือคือน้ำการนี่กา
ชื่ออะไรเหรอเลมอ ทุกคน จนเปล่าไม่บอกมันจะพาไปนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บอกดิมึงนี่ไม่ได้
มันจะหนีเหรอ
มึงจะหนีเหรอ เจ๊รู้ไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รู้ไปเลย
ชื่ออะไร ทุกคนจนบ้าน
เฮ้ย เฮ้ยพี่พิมพ์บ้าไปเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
คือคุณลูกเกียร์ฮะคุณบ้าบ้า
เฮ้ย เฮ้ย
น้องวินปล่อยไปเถอะ
เฮ้ย
ปล่อยจนบ้าไปเถอะ
เฮ้ยมาได้ไงวะ
ทุกคนตาลุงเขาบอกแล้วว่า พวกมึงมาหาลูกแก้วกันใช่ไหมพวกมึงหาไม่เจอหรอก
เจ้าโดเซีย
เฮ้ย
ฮ่าฮ่า
พี่พิมพ์
เจ้าคุณยาวเลย
ทุกคนตาลุงเขาบอกว่า พวกมึงอยากตายหรือไงพวกมึงมาหากู
เฮ้ยพี่ เดี๋ยวลูกแก้วไปเลย
ดูแม่คุณดาคุณดาสวยเลย
เฮ้ยเขาบอกว่าถ้าอยากหาให้หายเลย
เดี๋ยวคุณบ้าบ้าโย
เขาบอกถ้ามึงอยากเจอก็ให้หาใช่ไหมน้องวิน
อืมแต่เราหาไม่เจอพี่
ใช่เราหาไม่เจอเราไม่รู้ว่าตอนเนี้ย ลูกแก้วเนี่ยอยู่ไหนเราไม่รู้ว่าอยู่ในตัวของ
ก็ขอกราบสวัสดีพี่ป้าป้านาอาพีซีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องวินคนเล่นกับพี่นะคนดู ใครเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะทุกคน ก็วันนี้ผมมีภารกิจนะ ภารกิจหนึ่งมาจากพี่พิมพ์นะก็ทุกคน วันนี้แน่นอนว่าผมไม่ได้มาคนเดียวผมมากับพี่พิมพ์นะเพราะว่าผมจะมาตามหาลูกแก้วนะ ที่ตาลุงคนนั้นนะได้เป็นคนครอบครองนะเหมือนท่านหญิงเพชร บอกว่าอยู่กับคนนี้ก็อยู่ดีนะอยู่กับคนไม่ดีก็ คิดไม่ดีนะคุณก็ถ้าเราได้มาเราจะให้ท่านหญิงเพชรน่ะทำลายทันทีนะเพราะว่า มันอยู่กับคนชั่วไม่มันไม่ค่อยเหมาะนะพี่พิมพ์นะคนก็วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะผมมากับพี่พิมพ์นะผม
ก็สวัสดีค่ะ
ครับผม
น้องพิมพ์นะคะจากช่อง พี เอ เอ็ม พิมพ์นะคะวันนี้ อ่าหนูกับน้องวินเนี่ยเราจะไปหาลูกแก้วสีแดงที่ตาลุงเขาได้ครอบครองนะคะลูกแก้วสีแดงเนี่ย เขา อยู่กับตาลุงเนี่ยทำให้ตาลุงใช้ชีวิตแบบผิดๆนะคะใช้มนต์ในทางที่ผิดนะคะเราก็เลย
ใช่
จะหาเจอไม่เจอก็ว่าอีกเรื่องนึงนะคะอย่างไงเราก็ได้มาลองหาแล้วเรามาหาก่อนถ้าเราเจอเนี่ยเราก็จะได้ให้พี่เพชรทำลายนะคะเพราะว่า
ใช่ครับ
ตาลุงเขาครอบครองลูกแก้วเนี่ยตาลุงเขาก็ใช้มนต์ในทางที่ผิดนะคะใช้ข่มเหงคนอื่นแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขาได้ใช้มนต์นั้นอะ อ่าควบคุมพี่นวลกับพี่จันนะคะทั้งๆที่พี่นวลกับพี่จันเป็นลูกของเขานะ
น้อง
แต่ต่อให้ไม่ใช่ลูกแท้ๆยังไงก็คือลูกของเขาที่เขาเก็บมาเลี้ยงนะคะ
ใช่ผม
ก็คือทำให้คนคนหนึ่ง กลายเป็น คนไม่ดีใช่กลาย
ปอบ ไม่รู้เป็นปอบหรือว่าเป็นอะไรนะ
ใช่ จากคนที่ไม่เคยทำร้ายใครก็กลายเป็น
ใช่
ทำร้ายสัตว์ทำร้ายคนเป็นที่รังเกียจของชาวบ้าน
ใช่
เพื่อนบ้านไม่มีใครต้องการจากเป็นคนที่ชาวบ้านก็รัก แต่ตอนนี้กลายเป็น ชาวบ้านขับไล่ไม่สนใจนะคะเพราะว่าชาวบ้านเขาก็ต้องกลัวนะคะเพราะว่าพี่นนท์กับพี่จันเนี่ย
คน อ่า
ในเวลากลางวันเขาเป็นคนปกติแต่ในเวลากลางคืนพี่ๆก็รู้ว่าพี่นนท์กับพี่จันเนี่ยจะเป็นอีกคนหนึ่งนะคะเดี๋ยวยังไงก็เราจะไปตามหาลูกแก้วกันเลยนะคะไปค่ะ
เป็นยังไง ใช่ไปพูดเป็นการไม่เสียแต่ไปครับผมไปครับ
ไปน้องวิน
ต้องขอโทษพี่ๆนะที่ได้ใส่กางเกงสั้นนะครับเพราะว่า มันร้อนมาก
ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็จะให้น้องวินนำเราไปนะคะ เดี๋ยว ถ้าเราเจอเนี่ยถือว่าดีมากแต่ว่าถ้าเราไม่เจอก็ไม่เป็นไรนะพี่ๆ
ใช่
อย่างน้อยเราก็ได้มาตามหาแล้ว
พี่ดิม เหมือนไม่มีใครอยู่หรอ พี่
ถ้าไม่มีใครอยู่ดีเลย
ทางสะดวกเลย
ถ้าไม่มีใครอยู่เนี่ยดีเลย
ไม่ไม่มีใครอยู่จริง
เราจะได้ไปตามหานะเราจะไปเราจะ ได้หาแบบสะดวกสะดวกนะคะทุกคนเราไม่ได้เราไม่ได้มีเจตนาจะขโมยของลุงหรือว่าอะไรนะคะแต่เรามาตามหา ลูกแก้วเรา พิมพ์ว่าต้องต้องอยู่แถวๆนี้นะคะเดี๋ยวพิมพ์ขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะคะไปวิน เราจะไปหานะคะทุกคนเราไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน หาดูทั่วเลยนะลุง พอลูกแก้วสีแดงเนี่ย ถ้าคืนนี้อยู่กับตาลุงเนี่ย เขาต้องใช้ในทางที่ผิดแน่เลย
ใช่
เขาต้องเอาไปทำร้ายคนอีกหลายคนแน่
เดี๋ยวพี่ ไม่เก็บนะ เดี๋ยวพี่
หลังคามีปะ
ไม่รู้เลยว่าเราจะเจอลูกแก้วไหมนะพี่พี่ ลูกแก้วนี่ไม่รู้เขาเก็บไว้ไหนนะพี่ ไม่เจอพี่พิมพ์
เราไปหาดูแถวข้างหลังกัน ไป เดี๋ยวเราจะ ไปหาดูแถวบริเวณข้างหลังนะคะ
ไม่เจอพี่พิมพ์
ลองไปลองไปดูตรงแถวบ่อน้ำดิ ทุกคนเราไม่แน่ใจว่า บ่อน้ำเขาอาจจะซ่อนไว้แถวบ่อน้ำหรือเปล่า
ไม่อยู่แล้วพี่ โอ้ยพี่
อะไรนะใช่หรือเปล่า
ไหน
อ๋อไม่ใช่ คิดว่าเป็นลูกแก้ว เนี่ยทุกคน เนี่ยตรงเนี้ย มันมันน้ำเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเย็นผิดปกตินะ
ใช่
มันจะเย็นมากเลย
น้ำตรงนี้ไม่เย็นนะตรงนี้เย็นมาก
ใช่ตรงเนี้ยมันเย็นผิดปกติ
แต่แต่ล้างหน้าก็ไม่เป็นไรนะ
หรือว่าน้ำตรงเนี้ย เราไม่แน่ใจว่าตาลุง เราตอนเนี้ยเราเราไม่รู้เลยว่าตาลุงซ่อนลูกแก้วไว้ตรงไหนตอนนี้เราพยายาม หากันอยู่
หายพี่
ลองหาดูแถวๆข้างแถวนี้ก่อน คนตอนนี้เราตรงไหนที่น่าสงสัยเราก็หาแถวนั้นนะคะ แถวข้างบูข้างบ้านเนี่ย ก็ไม่มีนะคะเนี่ย เนี่ยแถวเนี้ย ไม่มี
เรื่องเขา
วิลงบนหลังคาแล้วมีปะ ทุกคนตอนนี้ เราหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
ผมไม่รู้ว่าอยู่ในตัวเขาหรือว่าอยู่ในบ้านนะ
หรือว่า หาดูแถวนี้ได้เขาเผื่อเขาฝังหรือเปล่า คืออะไรเนี่ย
ไม่รู้ดิอะไรไม่รู้เนี่ย
คืออะไรไม่รู้อะ
หืมเหม็นมากพี่
เธอเก็บ
หืม
เขาคงไม่น่าฟังหรอกมั้งน้องวินเนาะ
ใช่พี่
เราตอนนี้เราพยายามหาเท่าเท่า เราหาอย่างสุดกำลังแต่เราไม่รู้ว่าเขาเก็บไหนนะ หรือว่า หรือว่าตาลุงเขาจะพกติดตัวหรือเปล่าน้องวิน
ผมว่าประมาณนั้นแหละ
เพราะว่าถ้าแถวละแวกบ้านแต่ว่าถ้าเขาฝังแถวละแวกบ้านเราก็หาไม่เจออยู่ดีอะ
ใช่ เพราะเราไม่รู้ว่าเขาฝังไว้ตรงไหน
เราไม่ใช่ เราไม่รู้ว่าดีว่าเขาเก็บไว้แถวๆไหน ตอนนี้เนี่ย ตราบใดที่เรายังไม่เจอลูกแก้วตาลุงเนี่ย น้องใช่เราก็ช่วยพี่นนท์กับพี่จันไม่ได้
เราก็ยังช่วยไม่ด้วย ใช่
ช่วยได้แค่นิดๆหน่อยๆแต่ถ้าจะให้ขาดเลยอะ
ต้อง
เราช่วยไม่ได้
ใช่
ต่อให้เราช่วยได้ไปหาทะเลสีล้างมนต์เสร็จ กลับมา
ไม่เหมือนเดิม
น้องนนท์กับน้องจันพี่นนท์กับพี่จันก็มีโอกาสที่จะเป็นเหมือนเดิม
ใช่
เพราะว่าลูกแก้วเนี่ยยังอยู่กับตาลุง
เอาไงพี่เราลองนั่งนั่งคิดเราลองนั่งคิดดูก่อน
นี่ดูลอง แล้ว เราหาเราหาดูแถวๆนี้ก่อน หาดูตรงอีกตรงที่เราคิดว่ามัน มันจะน่าสงสัย นี่ทุ่งหญ้าของลุง ไม่มีอะไรเลยนะตรงนี้ ไม่มีอะไรที่น่าสงสัยเลย
อืมขาก็ไม่มี
มีบนไม้ตรงนี้มีไหม
ไม่มี ไม่มี
แค่นี้ก็ไม่มี
ไม่เจอ
ไม่เจอ ใครวะ น้องวินใครวะไปดูดิ
ไม่รู้พี่เหมือนตัวป่าเลย
ไหน
ฮ่าฮ่าฮ่า
อ้าว
เฮ้ยมึงทำอะไร
เดี๋ยวให้มามุเคาะ
ฮ่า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  ยายซื้อคืนแล้วฮ่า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 
มันบอกว่ามันเรารู้มันรู้แล้วเราหาอะไรอ่ะ
ซื้อคืนแล้วคือการนี่กา ฮ่าฮ่าฮ่า
ทำไมโจรป่าหัวเราะย้อยอย่างนั้นนะน้องวิน หรือว่าลูกแก้ว หรือว่าไอ้โจรป่ามันเอาลูกแก้วแดงไปวะ
เฮ้ย นี่นี่ไม่เลยอ่ะ
เนี่ยบ้าที่คือว่ามาเด่นซื้อนี่
เอาเนี่ยนี่อุ้มเหรอ
ซื้อมาสิญาบ้าฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
ทุกคนโจรป่าเนี่ยขำแล้วหนักเลยเขาบอกว่าพวกมึงตามหาลูกแก้วสีแดงเหรอหรือว่าจะอยู่กับโจรป่าหรือเปล่าน้องวินได้ลองไปค้นตัวมันดิ
มันบอกว่า อะไรเฮียก็บอกบอกได้ว่ามาเฮ้ย เฮ้ย
น้องวินระวังนะ
ไอ้ชนป้านี่มัน
มันทำตัวน่าสงสัยนะวิน
ใช่พี่ แต่ไม่รู้ว่ามันอยู่
ซื้อคืนนะคะซื้อคืนบ้าบ้านี่ซื้อนี่
เราได้รู้เหรอ
ได้บ้าฮ่าฮ่าฮ่า
ทุกคนโจรป่าเขาบอกว่า พวกหาลูกแก้วสีแดงใช่ไหมมันบอกว่า กูไม่บอกพวกมึงหรอกหรือว่า
ฮ่าฮ่า
พี่ว่าอยู่กับโจรป่าหรือเปล่า
โอ้ยอย่าบ้า
เอา
น้องวิน
เอางี้พี่
ขึ้น
เดี๋ยวรอมัน
ขึ้นคนเลย
นี่ นี่จี
เดี๋ยว
เฮเล่คือดีเนี่ยตาอุ้มเลย
เดี๋ยวเราลองให้มันลงมาเดี๋ยวผมจับล็อกมันพี่ตั้งกล้อง
อ่าฮ่าฮ่า
ได้ได้เดี๋ยวเราตั้งกล้องกัน
เดี๋ยวพี่ตั้ง ตั้งกล้องตรงนี้
ฮ่าฮ่า
น้องวินไปดิ พี่สงสัยว่า
ไอ้นี่
ซื้อ
อยู่กับมันหรือ
จี้เหรอ
ซื้อคือว่าบ้า
เปล่าวะ
ไอ้นี่จี้เหรอ
เด่นซื้อ
ฮะ เฮียก็จะตาผมมองนะทื่อนี่เฮียว่าผมมอง
เออได้บ้า
เออเฮียว่าผมมอง
น้องวินเขาบอกว่า
ยึดได้นานเอ็นซีเอ็นซียันเลย
อีว่ายี่ก็ที่นี่ที่นี่
น้องวินเขาบอกขอดูกระเป๋าหน่อย
จีไปเลย
ติ้วเย่
น้ำมันลอยมันเนี่ย
น้องวินเขาบอกว่าลงมาเอาตังค์ดีน้องวินเขาบอก
มาเฮียก็ผมมองก็ก็
ฮัลโหลหมอครับบิฮิจีเฮนิจิลี
เนี่ยจีได้มา
โอ้ย
เฮ
ก็ชัว
เฮนิจิลีอีอี
อี
ลีลี
จี
ทุกคนนี่เราหลอกล่อเขาลงมานะคะเราหลอกล่อเขา
เฮียก็ตาผมมองเฮียก็ตาผม
จ้ะ ก็มาเละก็มาเละ
เด้อ เฮียก็ตาผมมองมองว่า
น้องวินดูดิมีเปล่า
จับมัน
แก้ว ไม่มีดูน้องวิน
ไม่มีเหรอ
ไม่มี
ไปมันไปไปไป ไป ไป เราไหมพี่
หรือว่าอาจจะตอนไว้บอก ไหนดูอุ้ยกระเป๋าข้างหลังมี
มีอะไร
น้องวิน
มีอะไรพี่
เหมือน ใช่ป่ะนี่
ใช่ไหม
เฮ้ยเหมือนน้องวินเหมือนใช่เลย
ใช่ไหม
แต่กระเป๋ามันลึกมากเลย น้องอุ้ยกระเป๋ามัน
เจ้า
น้องวินเหมือน
เฮ้ย
น้องวินล็อกไว้
เฮ้ย เฮ้ย พี่อุ้มไปเลย อุ้มไปเลย อ่ะ
น้องวินดูตรงกางเกงดิ เมื่อกี้ข้างหลังใช่พี่ดูเหมือนใช่เลย
ได้มา
ใช่ป่ะ
อะไรวะ
ได้มา
ทุกคนเราตอนนี้เราสงสัยใช่ไหม
พี่ไม่ใช่พี่
แต่มันทำท่าเหมือนมันเอาลูกแก้ว
อุ้มไปเลย อุ้มไปเลย
ไปเลยนะ
เดี๋ยวเต้บอ
เรียกมา
ฮะ มึงจะบอกไหม เราไม่อยากทำให้มันรุนแรงนะพี่นะ
วินเจอป่ะถ้าไม่เจอแล้วปล่อยเขาไปเถอะ
ไม่เจอ ไม่ไม่มีพี่
แต่มันพูดเราสงสัยมันมากมันพูดมันอยู่กับมันเลย
เออ
โจเนี่ยมัน
เอาได้เลยป้าไปเลยจะซิ่งอ่ะหรอ
ล็อกมือมันไว้วินล็อกมือมันไว้เราจะเค้นจากมันนี่แหละ เราจะเค้นจากมันนี่แหละ มันหัวเราะย้อนอะ
เตะมาเตะ
这这一个头不？
มันบอกให้เอาตังค์มาให้มัน
เท่าไหร่นะ
ห้าพัน
มันถึงจะให้ลูกแก้วสีแดง พี่
ไม่บอกเดี๋ยวมันจะบอกว่าอยู่ไหน
พี่ไม่เชื่อหรอกพี่ว่า
เออมันจะหลอกเราบอก
พี่ไม่เชื่อพี่ว่าจนจนป่านนี้เหลี่ยมเยอะ
เฮ้ยเต้เหรอ
สอบสวนมันน้องวิน
เอาได้เลยป้าไปตอนนี้ซิ่งอ่ะเหรอ
哈哈哈哈哈！这这年你是你你吧？
มันบอกว่าถึงเราจะรู้เราก็เอาไปไม่ได้หรอก
อ้าวเดนเดบันนี่ซีบะเนนิเกนกันนี่ซีเขา
เออ
นี่ที่บัตรไอ้ที่ยังอุปเล่ฮ่าฮ่า
ทุกคนจนเขาบอกว่า
พี่พิมพ์
เขาเขาเรียกยังไงอะ
พี่พิมพ์หันกล้องไปฝั่งนู้นได้ไหม
ต่อ ต่อให้เขาจะแป๊บนึงวินต่อให้เขาจะ เอาลูกแก้วสีแดงไม่ได้แต่เขาก็รู้ที่อยู่ เด้
เต้ไม่เต้มาโก้
เขา เขา ทุกคนจนป่านเนี่ยเขาเขาบอกว่าถ้า
เต้
เขาจะยอมบอกแต่ว่าเราต้องเอาเงินมาแลกนะทุกคน
หันกล้องไปพี่
เราต้องเอาเงินมาให้เขานะ
หันกล้องไปเดี๋ยวมันจะติดความรุนแรง
ไม่เป็นไรวินเราจะไม่ทำอะไรเขาเราค่อยๆดีกว่า
เต้
แล้วค่อยทำให้มันทรมานทีละนิดมันก็ต้องยอมบอกแหละ
เต้
อ่า
เต้
อุ้ยชุเล
เต้
อ่า
เต้ เต้ เต้เต้ก็
ลูกคนโจรป่าเนี่ยมันไม่ยอมบอกแล้วนะคะว่าลูกแก้วสีแดงเนี่ยอยู่ไหน มันบอกว่ามันรู้ที่อยู่นะคะแต่ว่ามันเอาไม่ได้
อ่า
มันบอกว่า
เต้
อ่า
ถ้าเราอยากได้เนี่ย
เอ๊ะ
เราต้องเอาเงินมาให้มันห้าพันนะมันถึงจะบอก
ยี่ทูเฮวันนี้ได้มาฮ่า
เอาไงพี่
ล็อกมือมันไว้น้องวินล็อกมือมันไว้ จนกว่ามันจะยอมพูด
ยังไม่เต้จะมาในชื่อพี่แหละ
นี่มา
ถ้าถ้ามันไม่ยอมบอกนะทุกคนเราก็จะไม่ปล่อยมันนะ
ใช่
มันบอกว่ามันรู้ที่อยู่ว่าตาลุงเก็บลูกแก้วสีแดงไว้ตรงไหน
เกมเตมอนเนี่ยอุปแล
ညလား
อุปแล
လေးနာလားပလာချူ
เอาไว้ปล่อยมันอย่ามันบอก
อ่ะน้องวิน
พี่เชื่อมันเหรอ
มันอาจจะพาไปเจอจริงๆก็ได้
มาเตะบ่
bên này gì
เขาบอกว่าต้องปล่อยเขานะเขาถึงจะ พาไปหานะ
ờ
กิทือหมอบยามอ อุชุเล วิระวังนะ อุชุเลเล็บยะ
อุปแลเตะ เตะมออุปแล
Cái đây là gì?
อุชุเล
Hả?
อุชุเลยะ ชุเลเฮเลมอ ทุกคน โจรป่ามันบอกมันจะพาไปนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มองดินี่นี่ไม่ได้
มันจะหนีเหรอ
นี่นี่เหรอ เจ๊หนูไปเลย
Đây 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 ba ba ba
อุปแล
ชุเล
ba.
ทุกคนโจรป่า
เฮ้ย เฮ้ยพี่พิม บ้าไปเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
น้องวินปล่อยไปเถอะ
เฮ้ย
ปล่อยโจรป่าไปเถอะ
เฮ้ยมาได้ไงวะ
ทุกคนตาลุงเขาบอกแล้วว่า พวกมึงมาหาลูกแก้วกันใช่ไหมพวกมึงหาไม่เจอหรอก
เฮ้ย พี่พิมพ์
ทุกคนตาลุงเขาบอกว่า
พี่พิมพ์
พวกมึงอยากตายหรือไงพวกมึงมาหากู
เฮ้ยพี่ เดี๋ยวลูกแก้วไปเลย เฮ้ยเขาบอกว่าถ้าอยากหาให้หายเลย
เขาบอกถ้ามึงอยากเจอก็ให้หายใช่ไหมน้องวิน
อืมแต่เราหาไม่เจอพี่
ใช่เราหาไม่เจอเราไม่รู้ว่าตอนเนี้ย ลูกแก้วเนี่ยอยู่ไหนเราไม่รู้ว่าอยู่ในตัวของตาลุงหรือเปล่าเราก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้นะเพราะตาลุงเขาเนี่ย
มีวิชานะ
มีวิชาเยอะมากเลยนะคะ น้องพิมพ์เองน้องพิมพ์ก็กลัวเหมือนกันนะคะ แต่ว่าถึงน้องพิมพ์จะมีสร้อยก็จริงทุกคนแต่ว่าทุกคนอย่าลืมนะคะว่าตาลุงเนี่ยเขามีลูกแก้วนะ
มีวิชา กินข้าวอะไร
ใช่ เขามีลูกแก้วแล้วก็เขามีมนต์ในตัวเขานะคะ
ขนาดท่านฤาษียังเรียกเลย
ตอนนี้น้องพิมพ์เนี่ย
ท่านฤาษียังเรียกว่าอาจารย์คนหนึ่งอะ
ใช่ เรา
อะไรเยอะพี่
เราหาไม่เจอน้องวิน
เขาบอกถ้า มึงมาหาเรามึงอยากตายแล้วเขาบอก
แล้วคุณลูกแก้วเนี่ยสุคู่ ลูกเนี่ยจะคู่แบบนี้ซื้อกระซีไปอีหรอ
เฮ้ยพี่พิมพ์
เฮ้ย
พี่พิมพ์เขาบอกว่า
ซื้อกระซีอะเพลล่อหรอ
ไปพี่ผมว่ากลับเถอะขอร้อง
เขาเขาบอกว่า เรามาหาลูกแก้วถ้าไม่เจอเขาจะเอาเราให้ตายเลยเขาจะเอาน้องวินเป็นบริวารนี่
ไปไปเขาต้องจะเล่นผมเนี่ย
เขาขู่เรา
ใช่
ใช่ทุกคนตาลุงเนี่ยเขาบอกว่าเราหาลูกแก้วเนี่ยหายังก็หาไม่เจอเขาบอกว่าถ้าเราไม่ยอมกลับเนี่ย เขาบอกว่าเขาจะสะกดน้องวินแล้วก็ เอาเป็นบริวารของเขาเลยนะคะทุกคน
เอาเป็น ใช่ บอกเอาตายที่นี่นะ
อย่างนั้นทุกคนน้องพิมพ์กับน้องวินเราต้องขอตัวกลับก่อนนะคะน้องพิมพ์เนี่ย ถ้าตัวน้องพิมพ์เนี่ยตาลุงเขาทำอะไรไม่ได้แต่ว่าน้องวินเนี่ยทุกคน น้องวินไม่ได้ใส่สร้อยอะไรมาเลยนะคะไป
ไม่ได้เอาอะไรมาเลยใช่ผมอยู่บ้านอย่างเดียวไปพี่ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะรีบกลับนะคะ
ใช่ ไปพี่เฮ้ยไปพี่ไปไป
这还少了也很老了。
ไปพี่ไปพี่
ไปไปไปทุกคนตอนนี้น่ะตาลุงเขาบอกว่าถ้าเราไม่รีบกลับเนี่ย เขาจะสะกดน้องวินจริงๆนะน้องพิมพ์เป็นห่วงน้องวินเราจะเอาสร้อยให้น้องวินก็เดี๋ยวมันสะเดี๋ยวตาลุงเขาจะสะกดน้องพิมพ์นะคะพิมพ์ก็เลย เอาอย่างปลอดภัยที่สุดเรากลับกันดีกว่านะคะทุกคน ไป ไปทุกตอนนี้นะคะเราเป็นห่วงน้องวินมากกว่านะคะเพราะสร้อยเนี่ยเรามีเส้นเดียวนะพอถ้าพิมพ์ให้น้องวินเนี่ย น้องวินจะปลอดภัยแล้วน้องพิมพ์เนี่ยก็จะโดนตาลุงสะกดแต่ถ้า น้องพิมพ์ใส่น้องวินก็จะโดนสะกดเพราะฉะนั้นเรา เรากลับบ้านดีกว่านะน้องวินเนาะไปทุกคนฝากพี่ๆเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาก่อนนะคะสวัสดีค่ะ